ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูวันนี้ ก็จะทำรายได้นะฮะ หนึ่งวันสี่ร้อยนะฮะ อันนี้เป็นบัญชีจริงนะฮะ มาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ นี่ผมรอจังหวะอยู่นะครับ ก็ดูตามกราฟนะครับ เป็นกราฟจระเข้ไปเลยนะฮะ ดูนะฮะ เดี๋ยวเรามานับดูนาฬิกาถอยหลังนะครับ ตรงซื้อขายนะฮะ บัญชีจริงนะฮะ ลุ้นกันเลยนะครับ ลุ้นกันเลย วันนี้ก็ฝนตกด้วยนะฮะ คือลงไปสี่ร้อยนะครับ แล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็จะได้อยู่ สามร้อยกว่าบาทนะฮะ นะครับ สามร้อยยี่สิบ นะฮะ มันกำลังดีดกันอยู่นะครับ รอมันขึ้นนะฮะ เวลานับถอยหลังแล้วนะฮะ จังหวะเป็นไงครับ สามร้อยยี่สิบ นะฮะ เจ็ดวินาทีสุดท้าย หก ห้า สี่ ลุ้นนะครับ มันต้องได้นะฮะ สามร้อยยี่สิบ ต่อวันนะครับ ได้ไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ทำกำไรไป สามร้อยยี่สิบ นะฮะ ก็ใช้เวลาหนึ่งนาทีนะครับ ในการที่เราต้องดูกราฟนะฮะ กราฟก็คือ เส้นสีเขียวเหลืองมันตัดขึ้นไปนะฮะ แล้วก็สีแดงอยู่ข้างล่างนะครับ เราก็รอดูจังหวะดีๆ เอาที่เรามั่นใจนะครับ แต่ไม่ต้องทำตามผมนะครับ ผมเมื่อกี้ก็เปิดออเดอร์ไปที่ขาขึ้นนะครับ เปิดไปที่ สี่ร้อย บาทนะครับ ก็ต้องมั่นใจนะครับ ท่านถึงต้องใส่ลงไปนะฮะ ถ้ายังไม่มั่นใจก็ฝึกเงินปลอมหรือว่าค่อยๆเล่นไปก็ได้นะครับ เก็บทีละ สามสิบ บาท ห้าสิบ บาทนี้นะครับ ค่อยๆเล่นไปนะฮะ อันนี้ผมมาทดลองบัญชีจริงให้ดูนะครับว่ามันก็ได้จริงนะครับ แต่มันได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ สี่ร้อย ก็ได้ สามร้อยแปดสิบ บาทนะฮะ เวลาเล่นก็ใจเย็นนะครับ ผมดูกราฟนะฮะ เพราะว่ากราฟของ Siam Option นี่ตัวช่วยมันน้อยนะฮะ ก็พยายามสังเกตนะครับ ก็คือผมแนะนำก็คือให้ดู นะฮะ แดงเหลืองเขียวนะครับ ขาขึ้นนะฮะ ถ้าเหลือง กับเขียวมาอยู่ข้างล่างเส้นสีแดงคือขาลงนะครับ ดูกราฟด้วยนะฮะว่ามันกำลังขึ้นนะครับ ก็ เท่านี้นะฮะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เพราะว่าพายุกำลังจะเข้ามาอีกลูกนึงแล้วนะฮะ จาก อาทิตย์ก่อนนะฮะ เพิ่งเข้าไปกระจกแตกนะฮะ วันนี้ก็เตรียมรับมือนะครับ เหมือนพายุกำลังจะมาผมก็ <laughs> ไปเตรียมรับมือกันนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามนะครับ กด Subscribe แล้วก็กระทืบไลค์ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ